สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะ วันนี้จะพามาชมในส่วนของรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง หรือว่ารถ เอส ยู วี นะครับ เป็นแบรนด์ Toyota เป็นตัวรุ่น Toyota Innova นะฮะ สองจุดแปด จี CRYTA เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะฮะ คุณลูกค้า คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงนะครับ ขายอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะ แต่ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์ขายเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด สีดำ เป็นตัวท็อป นะ แล้วก็ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ได้เป็นสีดำหล่อๆอย่างนี้เลย ในส่วนของโฉมด้านหน้านะครับ บอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างขัดสีเลยนะ นะฮะ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้ด้วย นี่เลย เป็นไฟ multi-reflector นะ ก็โคมไฟที่แบบว่าดีไซน์ออกมาได้ดูสวยมาก แล้วก็จะได้เป็นกันชนหน้าที่แบบดูเป็นทรงสปอร์ตดูหรู แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านล่างตรงที่สปอตไลท์เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ให้เป็นสเกิร์ตรอบคัน นะ กระจังหน้าก็จะเป็นสองชั้นนะครับ เป็นสีเทาตัดกับตัวสีโครเมียมสองชั้น มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางเลย นี่เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ มาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะ ยังไงก็ขอฝากด้วย แล้วก็โปรโมชั่นของบริษัทเพชรยนต์ในเดือนนี้นะฮะ นะครับ จองเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวตั๋วเครื่องบินนะฮะ ให้ฟรีด้วย สอง ที่นั่งสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามารับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อีกนิดเดียวจะถึง หกหมื่น Subscribe แล้ว อ่า มาดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อยนะฮะ คันนี้ คันนี้นะครับก็ให้มาเป็นยางดันล็อกนะ ไซส์ยาง สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบหก เป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานขอบ สิบหก นิ้วนะฮะ เป็นยางยี่ห้อดันล็อก คันนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วด้วย สัปดาห์ที่ สิบเก้า รายละเอียดในส่วนของซุ้มล้อต่างๆนะ บอดี้ตัวรถเดิมๆนะฮะ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คมสันอะไรต่างๆเดิมๆเลย นะ ในส่วนของช่องไฟตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เดิมๆนะฮะ ตัวรถไม่มีการประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะไม่มีเลยสามารถตรวจสอบประวัติได้เลย แล้วก็กระจกของเขาจะได้เป็นกระจก พับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ กุญแจนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว G ยังไม่ได้ push start นะ ก็จะเป็นกุญแจแบบสามปุ่มอย่างนี้ เลยเบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกเป็น auto alarm แล้ว แล้วก็เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่เลยมีโลโก้โตโยต้าอยู่ ทั้งหมดเลยรอบคันนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีราวหลังคามาให้ด้วย สำหรับลูกค้าที่อยากไปใส่ rack เพิ่มเติมนะ ก็สามารถไปใส่ได้เลย อ่ามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังคันนี้ ก็ดีไซน์นะดีไซน์ออกมาได้ดูนะเหมาะสำหรับรถครอบครัวจริงๆเลย นะเป็นแบบถ้าเป็นแบบแนว Fortuner แนวแบบอันนั้นก็จะเป็นแบบสายลุยหน่อย อันนี้เป็นรถครอบครัวไว้ใช้ในเมืองนะ นะแบบไม่เหมาะกับสำหรับแบบลุยก็จะเป็นตัว Innova ตัวรุ่นนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบภายในแต่งสวยมากๆ ดูหรูมากนะฮะนะตัวนี้จะมี สาม รุ่นนะก็คือตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ที่เป็นเกียร์ manual แล้วก็จะเป็นตัว สองจุดแปด จี ก็คือรุ่นนี้แล้วก็จะเป็นตัว สองจุดแปด วี ตัวท็อปสุด นะก็เรียกเป็นโฉม Crysta Innova Crysta นะฮะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ไฟท้ายของเขาให้มาเป็นไฟหลอดไส้นะฮะ ดีไซน์ก็ออกมาได้ดูสวย สวยมาก มีโลโก้ สองจุดแปด จี อยู่ครบ Innova Crysta นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็มาสเกิร์ต แล้วก็เซ็นเซอร์ให้ด้วย นะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ ไฟเบรกตัวที่สาม ตัวนี้วิทยุเสารับสัญญาณวิทยุจะเป็นแบบครีบฉลามนะ ยังไม่มี กล้องถ่ายหลังมีมาให้ นะ ไหนวะ ไม่มี ตัดออก นะในส่วนของรายละเอียดภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะสามแถวนะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง รายละเอียดตัวน็อตฝาท้ายนะฮะไม่มีขยับเลย นะเดิมๆเลยรอยเม็ดอาร์ตนะตรงด้านท้ายนะครับรอยสปอตเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นะโคมสันต่างๆ ตัวรถบางบางมากนะ อ่าในส่วนของเบาะด้านท้ายของเขาคล้ายๆเจ้าตัว Fortuner เลยนะจะพับไปด้านข้าง นี่เลยสามารถเอาลงได้เลยนะครับ นี่เลยนี่นะครับ ก็ถือว่านะฮะ สำหรับครอบครัวเหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆ ว่าเบาะแถวที่สองก็สามารถพับราบเข้าไป แล้วก็คันนี้ให้มาเป็นแอร์ราวนะฮะสามตอนนะแล้วก็ตัวแถวที่สองจะมีไฟ ambient light มาให้ด้วย คือหรูดูหรูมากนะรายละเอียดในส่วนของตัวเพดานด้านบนสะอาด สะอาดมากนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะประวัตินี้แบบดีๆเลยนะสามารถเช็คประวัติได้จากทางศูนย์เลยอ่ามาดูที่ส่วนของ อ่าแถวที่สองกันนะครับ ว่าจะเป็นไง นี่แหละนะ แถวที่สอง นะครับ ในส่วนของตัวผมนะฮะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ นั่งสบายเลยนะ อันนี้คือแบบ standard ยังไม่ได้ปรับเอนนะครับ นี่สามารถปรับเอนได้ด้วย ก็นั่งสบาย แล้วก็ตัวนี้นะฮะเขาให้มาเป็นตัว นี่วางแก้วกาแฟได้ด้วย เราเดินทางไกลๆนะฮะ ก็กินข้าวสะดวกสบายนะฮะ กินเสร็จก็สามารถพับได้ นี่เลย อ่า แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ก็คือ มันจะตอบรับตรงแบบตรงลงตรงเราเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือมาให้ Ambient Light ก็คือดีไซน์ได้สวยมากนะรุ่นนี้นะครับ ชอบเลยแหละนะ ส่วนตัวชอบเลย แล้วก็ พื้นที่การใช้สอยเวลานั่งก็สะดวกสบาย ตัวนี้ก็จะมี power outlet มาให้ด้วย ตรงนี้ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์อะไรนะครับ ได้หมดเลย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งาน นะฮะ มีลูก สามสี่ คนนะฮะ อินโนวาตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัวจริงๆ เดินทางแบบไกลๆสบายๆเลยนะฮะนะขึ้นห้วยขึ้นเขาก็สบายเป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ก็ถือว่า นะตัวเครื่องก็ตัวเครื่องเดียวกับตัว Vigo Revo Revo นะครับ แต่ว่าแรงม้าจะต่ำหน่อยอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่าในส่วนของด้านหน้านะครับ เบาะของเขานะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้า ลายนะครับ ลายคล้ายๆลายเสือนะฮะ นะเพื่อ ระบายความร้อนนะฮะที่ออกแบบดีไซน์เพื่อการระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ในส่วนของเบาะนี่คือนะฮะไม่มีย้วยไม่มีขาดเลย นะ แผงประตูนะฮะแผงประตูก็ ดีไซน์ออกมาได้ดูสวย มี welcome light แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ที่พับปรับกระจก อ่าในส่วนของตัว เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ โอ้สตาร์ทง่ายนะครับพวงมาลัยฮะก็ดีไซน์ออกมาได้สวยนะพวงมาลัยจะเป็น multifunction แอร์แบ็กเจ็ดใบนะฮะรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแท้โรงงานนะครับนะมีสึกตรงนี้หน่อย นะแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนี้นะฮะก็สามารถปรับในส่วนของโหมดวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ด้วย นี่เลยนะ เรือนไมล์จะเป็นแบบเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ เอ็ม ไอ ดี ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะ รายละเอียดในส่วนของตัวคอนโซลหน้า ก็ดีไซน์ก็กว้างนะ สามารถวางแบบของได้เยอะนะ กว้างเลยแหละนับนับตั้งแต่ตัวด้านหน้านะฮะมากว่าจะถึงตัวผู้ขับนะครับ ก็ไกลเหมือนกันนะฮะ นะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุก็จะเป็นแบบ touch screen นะฮะ touch screen เลยนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี หมดได้เลยนะฮะ Air Auto นะครับ ก็ตอบโจทย์นะ เขาดีไซน์ออกมาได้ดูแบบเวลากดเวลาอะไรคือสบายสะดวกสบายนะครับ มี Eco Mode Power Mode มาให้ วี เอส ซี มาให้นะครับ นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้นะแบบขั้นบันได อ่านะฮะมีในส่วนของตัว cool box มาให้ ด้านล่างจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เอกสารอยู่ครบเลย อ่ามาดูกันหน่อยนะฮะว่าคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเจ็ด เอ้ย สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ตัวเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า นะเป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียว นี่เลยนะครับ บอกเลยเลยซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ ได้รถสวยแน่นอนนะครับ ตามคอนเซปต์บริษัทเลยนะฮะเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A คู่มือต่างๆ อยู่ครบนะฮะ อยู่ครบเลย นี่เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยว เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะไป อย่าลืมนะฮะคุณลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบหรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพเปิดบริการทุกวันเลยนะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ มาทดลองขับมาดูรถตัวจริงได้เลย เรามีนะครับพนักงานขายประมาณเกือบ สามสิบ คนเลยทีเดียวนะฮะ ไว้คอยบริการให้คุณลูกค้า เรามีในส่วนของตัวห้องรับรองไว้จัดไฟแนนซ์นะฮะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ ไม่สะดวกเข้ามาเซ็นที่บริษัท เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย ยังไงก็ขอฝากด้วย อยากซื้อรถยนต์มือสองก็ก็คิดถึงเพชรยนต์นะครับอ่ะ เรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อดีกว่า อ่าในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคันนี้ นะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า นะตัวเครื่องแบบนิ่งมาก ไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลย เดินสนิทในส่วนของตัวรายละเอียดในตัวของตัวเครื่องเนี่ยก็คือแบบ ไม่มีนะคานหน้าไม่มีแบบน็อต นะครับขยับ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลย ตัวนี้จะเป็นรถนำเข้านะผลิตฐานผลิตอยู่ที่อินโด แล้วก็ในส่วนของตัว นะเครื่องยนต์นะครับไอน้ำนะน้ำมันไม่มีกระเด็นออกมาจากตัวที่เกณฑ์วัดน้ำมันเครื่อง นี่หม้อน้ำเดิม นะตอกเลข serial number นะฮะอยู่โหเลขสวยด้วยนะฮะห้าห้าห้าตัว อาร์ นะครับ อย่างอื่นนะฮะอยู่แบบรอย mark จากโรงงานอยู่ครบเลยสติ๊กเกอร์ต่างๆด้านบนแผงกันความร้อนนะฮะ นี่เลยนะ นะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะ ขอแนะนำเลย TOYOTA INNOVA สองจุดแปด จี นะตัวโฉม CRYTA ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะฮะไว้นะครับพิจารณาดูนะฮะว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าตรงสเปคที่ลูกค้าอยากได้หรือเปล่า ราคาไม่แพงราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ไม่แพงเลย ได้เป็นรถโฉมใหม่แบบนี้ แล้วก็บอดี้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ หายาก ยังไงก็ขอฝากด้วยนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนเจ็ด ชอบยังไงก็ติดต่อมาด่วนเลย มาก่อนได้ก่อนนะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ ยังไงก็ขอฝากด้วยสำหรับวันนี้นะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับ เพื่อ หกหมื่น Subscribe นะ อีกนิดเดียวนะครับ รู้สึกว่าประมาณ ประมาณ สองพัน กว่า sub นะฮะจะถึง หกหมื่น แล้ว ยังไงก็ผมขอฝากด้วยสำหรับนี้ผมมะเพชรยนต์ และก็ทีมงานบริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ